นี่ครับนี่เป็นลอตเตอรี่ญี่ปุ่นนะ อันนี้สวยมากเลยนี่เขาไม่ให้ผมชอบมากเลขนี้ จากที่เรารอคอยนะครับเราก็จะมาเช็คผลรางวัลกันนะครับ ผลหวย ตรงกัน6ตัวก็จะได้ถูกรางวัลที่1นะครับ300 ล้าน 300 ล้านเยน สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม พ่อเลี้ยงบารมีนะครับกับรายการตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นนะครับสำหรับ EP นี้ เอาใจคอหวยครับ วันนี้เราจะไปซื้อ หวยญี่ปุ่นกันครับ ไปซื้อล็อตโต้ญี่ปุ่น เดี๋ยวไปดูกันว่าหวยญี่ปุ่นจะเป็นยังไง นี่เปิดตัวแปลกๆนะครับอยู่ใน สวนของคุณป้านะครับข้างบ้าน คุณป้าก็จะมีสวนดอกไม้ เอาใจคอหวยครับสายหวย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ รางวัลที่1สูงมากเลยครับเดี๋ยวไปดูกัน เขาจะเรียกว่า คาตาราคุจินะก็จะมี lotto 7 lotto 6แล้วก็มีมินิ มี บิง 5ด้วยแล้วก็ มี4ล็อต4แล้วก็ล็อต3นะครับนี่คือรางวัล สเตท อันนี้แค่คงมังเห็น โอ้มาโอ้โห โหนี่นะ สูงมาก ดูกัน อันนี้เราจะซื้อล็อต7นะ ก็ ล็อต6 4ตามด้วย เลข3ตัวนะเหมือนบ้านเราเลยหวย เรามากากันนะครับ เรามาเริ่ม กากันนะครับ มาดูวิธีการกา ล็อตโต้นะครับ เริ่มจากล็อตโต้3ก่อนนะ ล็อตโต้3ก็จะ อธิบายนะครับก็จะใช้ เลข3หลักบนบ้านเรานะครับ1ก็จะมีจาก0ถึง9ตำแหน่งที่2ก็0ถึง9 0ถึง9เหมือนกันครับ แล้วก็ ตัวที่2ก็จะเป็นเลือก straight นะครับ เรียงหรือว่าเป็นแบบ pocket นะครับ ก็คือว่า ถ้าเป็น3ตัวบ้านเราก็จะเป็นเลขตดประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นเซตนะครับถูกตัวไหนก็ได้3ตัวไม่ต้องเรียงก็ได้ straight คือต้องเรียง1 2 3เท่านั้นนะครับ แล้วก็มี mini mini ก็จะเป็นเลข2ตัวนะครับ เราจะมาเริ่มแกะกันส่วนอันนี้ก็จะเป็น ซื้อ200 เยนก็คือซื้อ1ครั้ง หรือจะเป็น2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งในเลขที่เราเลือกไว้ครับ เลขที่ชอบ5 7 7นะครับ แล้วก็เลือกเป็น straight นะครับครั้งนี้ผมเลือกเป็น straight เรียง straight นี้จะได้รางวัลสูงที่สุด ในกลุ่มของ pocket หรือว่าเซต นะครับ ส่วนมินิผมไม่ได้ซื้อ2ตัวไม่ซื้อซื้อ3ตัว577ครับ ต่อไปเป็นวิธีการ ของล็อต4นะครับล็อตโต้4ก็จะเป็นเลข4หลักเหมือนกับ3เลยมีตั้งแต่0ถึง9 0ถึง9นะครับ ก็จะเลือก ตัวนี้ก็จะมี straight มี pocket มีเป็นเซตนะครับตัวนี้จะไม่มีมินินะครับ lotto 4เลขที่เรา เล็งไว้แล้วก็จะกานะครับเราชอบ9วิธีกาก็ขีดลงไปอย่างนี้เลยครับ3 7แล้วก็1นะครับ แล้วก็เลือกเป็น straight นะครับ แล้ว straight ก็จะออก9 3 7 1นี่ก็คือ จะได้รางวัล ตรงๆนะครับรางวัลที่1ของ4ตัว lotto 6นะครับ lotto 6ก็จะมี อันนี้คือ1กรุ๊ปนะครับ ถ้าเราจะซื้อ1ครั้งเราก็จะซื้อเฉพาะช่องนี้นะครับ มีตัวเลข จะมีตัวเลขตั้งแต่1ถึง43นะครับ เราก็จะเลือกมา6ตัว ที่เป็น lotto 6นะครับจะเลือกมาใน6ตัวส่วนถ้าเราอยากซื้อ2แผ่นแล้วก็ เลือกเป็น B เป็น C เป็น D เป็น E นี่ก็คือ ตัวเลขที่แบบชุดที่เราอยากได้ที่ไม่ซ้ำกันนะครับชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ก็ซื้อ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเลือกเซตนี้ A อย่างเดียว6ตัวแล้วเราจะเลือก หลายๆแผ่นแล้วก็จะมาเลือกที่นี่นะครับจำนวนครั้ง ก็จะมาเลือก เอากี่ครั้งกี่แผ่นอย่างเงี้ย ส่วนตัว6นี่เราก็จะเลือก09ตัวนี้จะเป็นเลข9นะครับ9ก็คือ09ก็จะ15 21 30แล้วก็33 33เอาวะ33 43นะครับ นี่ก็จะ1ตัว2ตัว3 4 5 6ตัวนี้ก็เขาจะเรียงจากจำนวนที่ เป็นจำนวนตำแหน่งน้อย ไปหามากอยู่แล้วครับเวลาเขาออกลอตเตอรี่ เวลาเขาออกลอตโต้นะครับก็จะ ตัวนี้ส่วนตัวนี้เราจะซื้อเป็น2เซตนะครับเราก็จะเอาเซตนี้ด้วยเซตที่2เพราะว่าตอนนี้ชอบเลข หลายชุด18ด้วย33 36แล้วก็40นะครับ อย่างนี้เก่งไว้ครับเราเก่งไว้เลย ก็จะได้2ชุดก็1ชุด2ชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อไปลุ้นกัน ก็สำหรับตัว6ก็จะมีแค่นี้ครับ กาแค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นเซตสุดท้าย ตัวนี้ก็จะเป็น lotto 7นะครับ ตัวนี้ก็ จะมีตัวเลขตั้งแต่1ถึง37นะครับ ตัวนี้ตัวเลขจะน้อยกว่า lotto 6แต่เราต้องเลือก ถึง7ตัวนะครับถ้าถูกถึง7ตัวถึงจะได้ครบ นะครับเราก็จะเลือก1 0 9 1 1 1 3 2 2 3 1แล้วก็33นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครบ7แล้ว นี่ก็จะครบ7ตัว นี่ครับ ก็ครบแล้วทั้ง 7 4 แล้วก็ 3 ส่วน 5 เราไม่ได้เอามานะครับ เราจะซื้อแค่ ทีนี้พอเรากาเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้ครับไปให้กับ ยื่นกับคนขาย แล้วก็เขาก็จะปริ้นไอตัวที่เป็นแผ่นของลอตโต้ออกมาให้เราครับ ไปดูกัน นี่เราก็กาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปคิดตังค์กันนะครับ
Chúng tôi có chuẩn bị và hướng dẫn sản phẩm bằng tiếng Việt. Hãy nhân cơ hội này để thoải mái thử vận may. Bem-vindo! Este é um ponto de venda de bilhetes de loteria. Se você está interessado em jogar na loteria, nós temos guia de produtos em português. Aproveite essa ocasião para tentar a sua sorte.
2枚と3
削って未来を切り開け、ワンピーススクラッチ。
ただいまワンピーススクラッチが好評発売中。
削ったその場で
当たりがわかる宝くじ、ぜひ
お買い求めください。
本日は一粒万倍日。
宝くじで幸運を手にすることができるかも。本日は一粒万倍日です。
Welcome. This is a lottery ticket sales point. If you are interested in entering the lottery, we offer product guides in English. Please feel free to give it a try.
欢迎光临，这里是彩票销售点。我们为对彩票感兴趣的人士准备了简体中文商品指南，不妨趁此机会来体验一下购彩的乐趣吧。
ได้มาแล้วทุกคนครั้งนี้พิเศษเราซื้อที่เป็น ลอตเตอรี่มาด้วย
Đây là quầy bán vé số. Đối với
ครับนี่เป็นลอตเตอรี่ญี่ปุ่น อันนี้สวยมากเลยนี่เขาเรียกว่าผมชอบมากเลขนี้ขายก็จะคิดเงินเราเสร็จปุ๊บเขาก็จะปริ้นตัวเลขออกมาให้ เราก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ที่เราจะได้ นี่นะครับ ก็จะมี lotto 7นะครับ นี่เป็นหน้าตา เวลาเราถูกรางวัลเราก็เอาไปขึ้นเงินอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ ตัวนี้ นะครับ โต3หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเรียงให้ดู ก็ lotto 4นะครับ ที่เรากาไว้ ตัว4แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น lotto 6นะครับ โอเค ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วถูกก็จะใช้ใบนี้นะครับไปขึ้นรางวัล ส่วนวันที่ออกก็จะมีบอกอยู่ในใบเบอร์ชัวร์อยู่นะครับ ในตัว lotto 3นี้ก็จะออกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ออก ทุกวันเลย แล้วก็ lotto 4ก็ออกเหมือนกันก็จะมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ lotto 5ออกวัน คาโยบิวันอังคารนะครับออกวันอังคารอย่างเดียว lotto 5แล้วก็ lotto 6 lotto 6ก็จะออก รางวัลวันที่ วันจันทร์นะครับกับวันพฤหัสนะครับ วันจันทร์กับพฤหัส ส่วน lotto 7ออกวันศุกร์นะครับออกทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ มาแล้วถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับวิธีการเช็คผลรางวัลแล้วก็ จะเช็คไปที่ นี่เลยครับพิมพ์คำว่าล็อตโต้เลย ล็อต โต้ ก็จะขึ้นมาเลยครับเราเช็ค3ก่อนเลย โต3นะครับ มาดูกันก็เข้าไปที่เว็บไซต์ จะเป็นเว็บไซต์ของ มิซูโฮะแบงค์นะครับ ตอนนี้ มันจะมีแบบเป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็คลิก ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ป๊าบเข้ามา ตัว3มาลุ้นกันครับ อ๋อของเราซื้อ ในวันที่ วันจันทร์นะ วันที่เราซื้อก็คือวันจันทร์ที่ 19นะครับเลขที่ออก415นะครับส่วนที่เราซื้อ ก็จะเป็น นี่นะครับ577ครับ577ก็คืออดนะครับ รางวัลที่ถูกครับ ตัวตรงก็คือสเตทนะครับที่เรากาไปเมื่อกี้ รางวัลที่1ถูกกัน211ครั้งนะครับก็คือ211คนที่ถูกนะครับ รางวัลเนี่ยยิ่งคนถูกเยอะก็จะเฉลี่ยไปนะครับ อันนี้คือคนถูก211คนก็ จะได้คนละ 56,800 เยนนะครับ มาเช็ค lotto 4กันนะครับ ตัว4ก็ มาแล้ว เลขที่ออก ประจำวันที่ ที่เราซื้อไว้ วันที่19นะครับ เอามาแล้วมาแล้ว19เลขที่ออก619นะครับ สเตท ถูก79คนนะครับ รางวัลละ 473,600 เยนนะครับ มาดูของเรากันหน่อย ทำไมแลเศร้าๆมาแล้วครับของเราครับหมายเลขที่เราซื้อก็คือแฟบ937นะครับ เรียบร้อยครับ ไม่ถูกนะครับ งวดประจำวันที่19เดือน7ให้มาเช็ค lotto 6ของเรานะครับอันนี้ซื้อไว้2อันครับ มาดูกันว่า lotto 6ของเราจะถูกไหม งวดประจำวันที่19เหมือนกันนะครับ วันที่1ที่ออก2 2 1 2 3 3 6 3 7 3 8เฮ้ย ทำไมหวยออกเงี้ย แล้วก็จะมีโบนัสนะครับ1ตัวเลขโบนัสก็6ของเราซื้อ21ถูก1ตัวครับ ถูก1ตัวแถว2แถว2ถูกกี่ตัวนะ3 6ถูก1ตัว ก็ถูกอย่างละ1ตัวนะครับก็ไม่ได้ตังค์ จะมาอธิบายเพิ่มนะครับ ทีนี้รางวัลที่1ก็คือถูกทั้งหมดทุกตัวนะครับ303ล้าน โอ้303ล้านนะครับคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย ประมาณเก็บ90ล้านกว่า ส่วนรางวัลที่2เนี่ยก็ถูกข้างบนเนี่ย5ตัว แล้วก็มาถูกตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่ง เป็น6ตัวก็จะได้รางวัลที่2 6ล้านเยน ส่วนรางวัลที่3เนี่ย ก็ถูก ข้างบนเนี่ยแล้วก็รวมข้างล่างเนี่ย5ตัว ก็จะได้เป็นรางวัลที่3 300,000 เยนนะครับ ส่วนรางวัลที่4วันที่4ก็จะถูกภายในตัวเนี้ย แล้วก็รวมตัวนี้ด้วย4ตัว นะครับ ก็จะได้รางวัลที่ 4 7,500 เยน แล้วก็รางวัลที่ 5 ก็ถูกภายในเนี้ยแล้วก็รวมตัวนี้ด้วย 3 ตัวก็จะได้เป็นรางวัลที่ 5 นะครับ ได้ 1,000 เยน ลงทุน 200 เยน ถ้าถูกในเนี้ย 3 ตัว รวมตัวนี้ด้วยก็จะได้ 1,000 เยนกำไร 800 เยนนะครับ ท้ายก็ lotto 7 นะครับ มาลุ้นกันออกทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นะครับ lotto 7 มาแล้วปั๊ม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  เรามีไหมมาดูกัน 01 09 11 เอาถูกแล้ว 1 ตัว 13 ไม่มี 22 ไม่มี 31 ไม่มีนะครับ 33 ก็ไม่มีนะครับที่เราซื้อ โอ้โห เห็นแล้วเศร้า โอ้โห ไม่ถูก ถูกตัวเดียวครับ ไม่ได้ตังค์ ตัวนี้ก็จะอธิบายเพิ่ม ในส่วนของ lotto 7 นะครับ รางวัลที่ 1 ก็คือถูก ตรงเนี้ยตรงๆ 7 หลัก ก็จะได้ เงินอ๋อครั้งนี้คือไม่มีใครถูกเลยนะครับ รางวัลครั้งนี้ ก็จะสะสมไปเป็นครั้งหน้านะครับ แล้วก็รางวัลที่2รางวัลที่2ก็คือถูกในเนี้ย6ตัว แล้วโบนัส2ตัวเนี้ย ตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ไปรวมเป็น7ตัวนะครับ ก็จะได้เป็นรางวัลที่2ได้4ล้านเยนโอ้4ล้านเยนก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นล้านอะ ประมาณล้านสามป่ะประมาณล้านสาม แล้วรางวัลที่3ก็ถูกแน่ๆครับ แล้วก็รวมตัวนี้ด้วย6ตัว ก็จะได้รางวัลที่3นะครับ 700,000 เยน รางวัลที่4ถูกในนี้5ตัวนะครับ รวมตัวนี้ด้วยก็จะได้รางวัลที่4ไป แล้วก็รางวัลที่5ก็ ตัวเลขไหนก็ได้ครับภายในนี้ แล้วก็รวมโบนัสด้วย4ตัว ก็จะได้ 1,400 เยน แล้ว สุดท้ายก็3ตัวนะครับ ในนี้รวมกับตัวนี้ด้วยตัวไหนก็ได้3ตัว ก็จะได้ 1,000 เยนนะครับ ลอตโต้ในญี่ปุ่นยอดขายเยอะมากเลยนะครับแต่ละเดือนนี่คือยอดขายรวมนะครับ ยอดขายทั้งหมดของเขานะครับ ยอดขายทั้งหมดของเขาแต่ละครั้งนะครับ และดูยอดที่เขาจ่ายเงินรางวัลนะครับ เขาจ่ายเงินรางวัลแค่4ล้านเยน อันนี้คือเงินที่เขาจะได้เข้ารัฐบาลนะครับทุกคน อันนี้คืออาทิตย์ละครั้งนะครับของ lotto 7 ส่วน lotto 3 ออกจันทร์ถึงศุกร์ lotto 4 ออกจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็ lotto 6 นี่ ออกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ2ครั้ง ต่ออาทิตย์ คือยอดเงินที่เขาจะได้รับเข้ารัฐบาลเขาเนี่ยเยอะมากครับประเทศญี่ปุ่น นะครับก็ฝากให้ประเทศไทยไปคิดดูนะครับว่า ตรงนี้เราน่าจะมีหรือเปล่า ครับและนอกเหนือจาก lotto 3 4 5 6 7 แล้วก็จะมี ในส่วนของลอตเตอรี่นะครับจะเป็นลอตเตอรี่ของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเป็น2แบบนะครับจะนี้จะเป็นแบบมินิ อันนี้ เราก็จะสามารถเลือกตัวเลขได้หรือว่า เราก็จะให้คนขายเขาแบบ สุ่มจับให้เรานะครับราคา ใบละ300 เยนนะครับ แต่เงินรางวัลสูงมากนะครับผมซื้อมินิมา2ใบนะครับ นี่ก็จะเป็นมินินะครับ เป็นลอตเตอรี่ญี่ปุ่น แล้วก็ ซื้อแบบจัมโบ้มา2ใบนะครับ ราคาเหมือนกันนะครับราคา300 เยนนะครับ ประมาณ90 บาทบ้านเรานะประมาณนั้น85 90ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่า ผมจะถูกรางวัล ลอตเตอรี่หรือเปล่า นะครับถ้าใครชอบก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆ มาให้ดูอีก พาไปทำอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะให้ ไปติดตาม ญาติพี่น้องลูกหลานของท่านนะครับอยากไปดูว่าชีวิตเขาเป็นยังไง ก็ inbox มาได้นะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย